ครับผม game เริ่มขึ้น โอ้ยจุดนี้ใกล้ฮัน ฮันเกิดด้านหน้าตัวละครครับ บอกแล้วครับ จุดนี้ใกล้ฮัน คือจุดนี้เป็นจุดที่ฮันเกิดรอบตัวนะครับ บอกก่อนเลย มีสี่ห้าทิศอ่ะ ฉะนั้นทำใจครับ หลบอย่างเดียวไม่ต้องไปไหนครับ มันไม่รู้ว่ามาจากทางไหน ถ้าวนผิดหลบผิดมุมฮันจะเห็นนะครับ เราไม่ใช่ตัวช่วยขนาดนั้นครับ ไปช่วยน้องนักโทษไม่ได้ สิ่งที่ทำได้คือหนีเต็มซ่อมห้องวีซัดด้วยครับผม น่าจะห้องวีนะ โอเค ยังโชคดีไม่ใช่ครับ พาไปจั่วฮันสักขนาดนี้ไม่มีใครไปช่วยเพื่อนอีกเหรอเนี่ยพอดีเลยครับผม โอเคครับ พาฮันเตอร์มาหาเราสบายแล้ว ฝากด้วย ฝากด้วย ฝากจูครับผม อุตส่าห์มาสักขอบ map ขนาดนี้เขายังพาฮันมาหากันได้ <laughs> โอ้ย ไม่รู้จะช่วยยังไงแล้ว นี่ครับ เราพาฮันมาจากขอบ map อยู่แล้วนะครับ เขายังตามมาโดนลุมมานึกออกไหมคือเราพาฮันมาขอบ map ไม่พานไปยุ่งเขาแล้วนะ แต่เราก็ไม่ได้บอกเขาแหละว่าเราจูอยู่ตรงนี้ โอเคครับ ไม่รู้ครับหน้าที่เราคือซ่อมต่อ คือเราก็ไม่รู้หรอกว่าเขาจะมาจุกตรงนี้ ก็เลยโดนลุมซะ แปดสิบ เจ็ดสิบแปด หมอเครื่องเดียวกับเรานะครับ อย่าช็อตบ่อยครับหมอ นักโทษน่าจะบินนะ มีเครื่องไหนบ้างครับ เราไม่รู้นะครับ ตอนนี้ต้องเดาล้วนๆ เพื่อนมีเก้าสิบเก้าด้วย ทางลับอยู่ไหนไม่รู้ครับไปดูกัน เตรียมยัง เตรียมยัง เตรียมแล้วบอกครับ ช่วยบอกด้วย หาท่อท่ออยู่ตรงนี้ด้วย เตรียมแล้วทางลับอยู่ตรงนี้เดี๋ยวเราไปยิงใกล้ๆแฉลงหน่อย เพื่อ จุดไหนจุดเลย ไม่ต้องรอล้มครับ เพื่อนโดนตีก็จุดเลย แต่ว่าเมื่อกี้เหมือนเขาตีหรือเขาใช้น้ำล้อมก็ไม่รู้นะ ไปจุกกัน อืมอืมอืม โอเคครับพาหันมาหาหันซะแล้ว โอเค เปิดประตูเถอะ เพื่อนไปล้มหน้าท่อนะครับ หน้าแฉลง หน้าตู้ที่ขายแฉลงทำอะไรไม่ได้ครับ ขอโทษครับ มันต้องซื้อของอ่ะ จะเอ๊ะ ไม่สนใจเราด้วย โอ้โห คนนอนก็สองคนนี้แบบ ช่างเข้าใจมาล้มกันหน้าตู้ที่มีแฉลงเหลือเกิน ประตูเปิดแล้วนะครับ หมอล้มเพิ่มครับ เราไม่มีไอเทมเปลี่ยนนะ ทนายช่วยด้านโน้นเดี๋ยวเราช่วยด้านนี้ครับ โอ้ด้านนี้ก็หลบจังเลย อย่าช่วยตอนใกล้เต็มหลอดไม่ต้องยื้อไหนเขาไปด้านโน้นแล้วก็มาช่วยด้านนี้ มันก็แยกๆกันออกไป เอ้ยเยี่ยมครับผม เอ้ยกี่วิกี่วิผู้อย่างรู้ผู้อย่างรู้ผู้อย่างรู้กี่วิแปดเจ็ดหก ห้าสี่สามสอง หนึ่งศูนย์โอเค เฮ้ยโอเคครับ คือบางทีช่วยเพื่อนนะครับมันก็ต้องแบบว่า